คอร์สโค้งสุดท้ายเตรียมสอบเข้า MWIT วิชาชีววิทยา หนูไม่เห็นได้เนื้อหาเลย หนูจะมาลงคอร์สนี้ได้ยังไง ในคอร์สในแบบทดสอบมีทบทวนให้ไหมครูเลือกเนื้อหาที่จำเป็นไว้ให้นักเรียนหมดแล้ว มาแล้วนักเรียนวันนี้คอร์สเราคลอดแล้ว คอร์สโค้งสุดท้ายเตรียมสอบเข้า MWIT วิชาชีววิทยา ในคอร์สมีอะไรบ้าง ในคอร์สจะเป็นลักษณะการเก็งเนื้อหาทบทวนเนื้อหาให้นักเรียน ในลักษณะที่เป็นแบบทดสอบ และแทรกเนื้อหาเข้าไปในแบบทดสอบ เพื่อให้นักเรียนสามารถไปเชื่อมโยงกับเนื้อหาได้ และเก็บตกจุดเล็กๆน้อยๆที่โอ้ยง่ายจะตายฉันจำได้แล้วอ้าวลองดูนักเรียน ทีนี้เนื้อหาที่อยู่ในรูปของแบบทดสอบเป็นเนื้อหาอะไรบ้าง จะเป็นเนื้อหาที่ตรงตามหลักสูตรสสวท สี่เทอมนั่นคือม หนึ่ง สองเทอมม สอง สองเทอมเพราะว่าก็เขาบอกว่าไม่ออกม สามเนาะเออใช่เออแล้วก็ตัดมาแต่ทีเนี้ยเพื่อความปลอดภัยนักเรียนเขาบอกว่าไม่ออกก็จริงออกตามหลักสูตรม หนึ่ง ม สอง ก็จริงแต่ว่าครูจะมี part สำหรับเก็บตกอ่ะเหมือนระบบย่อยเนี่ยไม่เห็นมันจะอยู่ในระบบร่างกายเลยเออระบบย่อยฉันหายไปไหนแล้วการทดสอบอาหารฉันหายไปไหนแล้วก็ในส่วนเพิ่มเติมฉันฝันเอาอืมฉันว่ามันน่าจะออกนะปีก่อนๆฉันเห็นมันก็อยู่ใน part เก็บตกนี่แหละค่ะมันจะไม่หายไปไหนเพราะฉะนั้นในระยะเวลาแค่ไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงครูคิดว่านักเรียนน่าจะได้อะไรเยอะว้าวยังไม่หมดยังยังนักเรียนยังมีไอเต้าโคโรนาไวรัสอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่เป็นการแนะนำทำความรู้จักกับไอเต้าโคโรนาไวรัสให้มากกว่าเดิมอ่าวัคซีนครูจะมาสอนทำวัคซีนเปล่านักเรียนเป็นบทความให้อ่านคิดวิเคราะห์แล้วก็มาพิจารณาว่าถูกหรือผิดอุบไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเข้าไปเรียนในคอร์สเดี๋ยวรู้เองยังยังไม่หมดยังมีอีกเหมือนขายตรงปะยังมีอีกนักเรียนในท้ายคอร์สจะมี mock test ให้นักเรียนทดสอบตัวเองหลังจากที่เรียนมาทั้งหมดแล้วได้คะแนนเท่าไหร่ตัวเองอยู่ในระดับไหนไม่ได้เรื่องอะไรพลาดตรงไหนคิดวิเคราะห์ไม่ได้หรือเปล่าอยู่ใน mock test นี้แหละค่ะบางคนบอกว่าอาหาหนูไม่เห็นได้เนื้อหาเลยหนูจะมาลงคอร์สนี้ได้ยังไงแบบทดสอบจะเป็นคนเชื่อมโยงเนื้อหาให้น้องถ้าอยากได้เนื้อหามากกว่านั้นไปตามช่อง YouTube ของครูค่ะนักเรียนในช่อง YouTube จะมีเนื้อหาเพื่อให้นักเรียนเข้าไปทบทวนเพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ได้บทไหนนักเรียนสามารถเข้าไปทบทวนในช่อง YouTube ได้แต่ถามว่าในคอร์สในแบบทดสอบมีทบทวนให้ไหมครูเลือกเนื้อหาที่จำเป็นไว้ให้นักเรียนหมดแล้วสุดท้ายฝากไว้ค่ะความสำเร็จมีไว้สำหรับคนที่พยายามเท่านั้นค่ะว้า แล้วเจอกันในคอร์สค่ะ